ให้อะไรอ่ะอู้สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่า Piglin เทรดของ OP ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาตามดูกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัว Piglin เนี่ยจะเทรดของ OP กันขนาดไหนนะคะ โอเค แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ขวัญก็มาเจอกับเรือค่ะทุกคน เป็นเรือที่จมน้ำอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่าอุ้ยแต่ว่าขอหายใจแป๊บนึง ขอหายใจแบบว่าเฮือกใหญ่เลยค่ะทุกคนเราจะลงไปหาสมบัติกันนะ ฮึบโอเค ไปแล้วลงไปหาสมบัติก่อนหุ้ยมีกล่องค่ะทุกคนอุ้ยมี TNT แล้วก็มีเสื้อใส่ด้วยนะคะ มีอาหารให้กินโอ้โหมีถ่านด้วยไปเก็บให้หมดค่ะทุกคนโอ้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 มีประตูโอเคหายใจก่อนเฮ้ยเกือบจะตายแล้วค่ะทุกคนปึ๊บอุ้ยมีกล่องด้วยหุ้ยมีแบบว่าแผนที่ค่ะทุกคนแล้วก็มีสมุดให้เราด้วยนะคะแล้วก็กระดาษค่ะ น่าจะประมาณนี้ค่ะทุกคนเรือก็ไม่น่าจะมีของเยอะนะคะเฮ้ยโอเค ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนก็ถือว่ามีของที่เราแบบว่าสามารถใช้ได้นิดหน่อยค่ะทุกคน ใส่เสื้อไปก่อนเลยละกันขอดูก่อนนะคะว่ามันอยู่ไกลไหมพี่ว่ามันอยู่ไกลว่ะทุกคนภารกิจของเราก็คือจะต้องไปเทรดของกับน้อง Piglin นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปตัดไม้กันก่อนเลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจอเศษซากประตูนรกเก่าหรือเปล่านะคะหรือว่าจะต้องแบบว่าทำประตูนรกเองนะคะทุกคนถ้าเกิดพี่ขวัญหาเพชรไม่ได้นะคะก็คิดว่าน่าจะทำเป็นประตูนรกแบบว่าใช้ลาวาทุกคนแล้วก็ใช้น้ำนะคะมันจะได้แบบว่าง่ายๆนะคะทุกคนตัดไม้ก่อนเลยละกันค่ะทุกคนเราก็จะต้องเริ่มจากการมีไม้นะคะทุกคนแล้วก็ต้องหาถ้ำใช่ไหมต้องหาถ้ำสำหรับการหาหินแล้วก็หาแร่ของเราค่ะทุกคนเอ้ยตรงนั้นมีถ้ำค่ะทุกคนโอเคเราน่าจะสามารถไปหาหินแล้วก็หาแร่ตรงนี้ได้นะคะและมีถ่านด้วยเราต้องใช้ถ่านด้วยนะคะทุกคนโอ้แต่ว่าเราก็มีถ่านอยู่แล้วโอ้ ตรงนี้เป็นแบบว่าถ้ำเล็กๆนะทุกคนโอ้โห เป็นถ้ำแบบใหญ่มากค่ะทุกคนคิดว่าเราก็อาจจะสามารถหาแร่นะคะทุกคนข้างล่างนี้แบบได้เยอะแน่ๆเลยค่ะทุกคนและเราก็ต้องหาทองให้ได้เยอะๆด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าน้อง Piglin ก็จะต้องใช้ทองในการเทรดนั่นเองนะคะครับที่ขุดหินค่ะทุกคนแล้วก็เตาเผานะคะสำหรับเผา iron นั่นเอง ถ้าเกิดเจอนะแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าไปครับผมลงไปข้างล่างกันมีฐานตรงนี้แวะขุดนิดนึงโอเคครับลงไปข้างล่างจะได้บอกว่าไม่มืดเกินไปนะคะทุกคนโหถ่านเยอะเชียว <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอเยอะมากค่ะทุกคนเฮ้ย อันนี้เราต้องใช้นะคะทุกคน เราต้องได้ flint เราต้องได้ flint ได้มาแล้วค่ะทุกคน ได้ flint มาแล้ว ต่อไปก็แค่หา iron นะคะทุกคน เราจะได้ทำไฟแช็กเพื่อเปิดประตูนรกนั่นเองนะ มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอ craft torch หน่อยแล้วกันค่ะ ต้องมี torch นิดนึง เหมือนจะเจอแล้วค่ะทุกคน ศัตรูตัวแรกของเรา ว้าว ว้าย หลบไป อย่าระเบิด เต็ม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 ระเบิดเต็มเต็มระเบิดเต็มเต็มเลยอ๋อเจอ iron แล้วทุกคน iron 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 เราเจอแล้ว อุ้ยน่าจะมี4ค่ะทุกคนมี4อันโอเคเผา iron ไปเลยสิครับรออะไรล่ะเผา iron ไปเลยโอ้ ข้างล่างแบบ skeleton <laughs> อาจจะต้องทำโล่ก่อนละมั้งเนี่ยทุกคนต้องทำโล่ก่อนอะไม่งั้นคือบอกเลยว่า skeleton ยิงตูดแหกแน่ๆเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำโล่ก่อนละกันนะคะ ทุกคนป้องกันกันนิดนึง เรียบร้อยฮะ ผมมีโล่แล้วฮะนะต่อไปทำดาบแล้วกันค่ะทุกคนเป็นดาบหินใช้ไปก่อนละกันนะ เรียบร้อย iron ที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นไฟแช็กก่อนหรือว่าที่ขุดดีอะทำไปที่ขุดก่อนแล้วกันค่ะทุกคนเผื่อว่าจะเจอทองนะคะ ทุกคนถ้าเกิดเจอทองเนี่ย เราก็จะได้ขุดทองไปเลยนะคะ โอเคทำที่ขุด iron เรียบร้อยค่ะพร้อมค่ะทุกคนเราก็จะลงไปสำรวจเพิ่มเติมนะคะ ข้างล่างจะมีอะไรอีกหรือเปล่า ถ้าเรากินมันที่มันเสียเนี่ย มันจะเป็นไรปะ มันจะอิ่มปะ ว้าย ว้าวติดพิษแต่ไม่เป็นไรก็อิ่มอยู่ <laughs> แค่เจ็บนิดหน่อยโอ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วขอกินอีกนิดนึงขอกินอีกนิดนึงมาดิมาดิก็มาดิก็ยิงมา ก็ยิงมาแป๊บนึงฉันจะลงไปข้างล่างฉันจะไปจัดการกับแก skeleton นี่แน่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  อุ้ยตอนนี้มีรอดอีกครับทุกคนอุ้ยแต่ว่ามันยิงแม่นมากนะเมื่อกี้ยิงโดนพี่ได้ไงเนี่ย ยิงแม่นเกินขอไปใกล้ขอไปใกล้หวดไปเลยหวดไปเลยมาดิมาดิมาดิโอเคค่ะพิชิตเรียบร้อยค่ะทุกคน iron อยู่ไหนนะเมื่อกี้นี่ไงเจอแล้วขุดเลยฮะ เราต้องใช้ iron ทำถังน้ำด้วยนะคะทุกคนอาจจะต้องใช้เยอะนิดนึง ตรงนั้นใช่ iron ปะว้ายมันเกิดอีกแล้วโอ้ยอันตรายนะคะเนี่ยทุกคนอันตราย อันตรายมากวะ เฮ้ยดีนะยิงไม่แม่นน่ะขอไปจัดการมันก่อนว่ะทุกคนไม่ได้เราอยู่ตรงนี้ด้วยความแบบหวาดกลัวไม่ได้ค่ะทุกคนเราต้องพิชิตความกลัวของเรา นี่แน่ มาดิมาดิมาดิไว้สวัสดีจ้ะ นี่เรียบร้อยครับทุกคนไปกินไปก่อนเลยแล้วกันค่ะทุกคนหิวโอ้ยประเด็นคือจะหาทองได้หรือเปล่าอ่ะทุกคนเราขอทำตรงนี้เป็นที่เผาก่อนละกันเผา iron เผา iron ไว้ก่อนละกันนะไปทุกคนพร้อมเฮ้ยต้องฆ่าซอมบี้กินว่ะทุกคน ไม่มีอาหารกินเลยอ่ะอุ้ย มี เอ้า เฮ้ย เจอทองแล้วเจอทองแล้ว จะบอกว่าตรงนี้มี lapis อะ lapis lapis เก็บไว้เฉยนะ ไม่รู้ไปทำอะไรหรอกแต่เก็บไว้ก่อน ก็มาดิ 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 อู้อู้นี่ไงต้องระวังนิดนึงเผื่อจะมีตัวอะไรมาจัดการเราอีกนะคะทุกคน ตอนนี้คือไม่มีอะไรกินเลยอะมีซอมบี้ไหมอะ <laughs> อยากกินเนื้อซอมบี้เลยอะเราจะต้องเอาทองไปแลกกับน้อง Piglin นั่นเองนะคะทุกคน แล้วเขาจะให้ของ OP กับเรามานั่นเองนะโอเคขอขึ้นมาเผาก่อนเฮ้ยว้าว iron เราก็ได้เยอะพอสมควรนะคะเนี่ย อันนี้มันคือ moss block อะมันไม่ใช่อาหารทุกคน <laughs> มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้ โอเค ตรงนี้จะเป็นเผาทองนะคะทุกคนขอหูเฮ้ย นี่ไง ว้าว เนื้อของเรา เนื้อ ขอบคุณมาก อ้าว ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ติดพิษนิดหน่อย แต่ว่าเราอิ่มเฮ้ย ทอง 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 โห ทุกคนดู iron คือแบบเยอะมากเลยอะมีทอง แต่ว่ามีพี่เขียว ตรงนี้มีทอง ตรงนี้มีทองนะ ซอมบี้อยู่ไหนวะทุกคน อยากจัดการซอมบี้ โอ้โห มาเป็นฝูงเลยทีนี้ โอ้โห ฝูงซอมบี้ทุกคน ฝูงซอมบี้ จัดการค่ะทุกคน เราจะมีอาหารกินกันแล้ว เราจะมีอาหารกินกันแล้ว drop เนื้อมา drop เนื้อเน่าของแกมา ฉันจะกินเนื้อเน่าของแก เออ ขอบคุณมากเฮ้ยเนื้อเน่านี่ประทังชีวิตของฉันได้นะเนี่ย ฮ่าฮ่าขอบคุณมากเลยหุยหุยมีเพชรด้วยทุกคน กรง spawn <laughs> โชคดีเลยขนาดนี้ขนมปัง อุ้ยมี name tag ด้วย แล้วก็มีกระดูกเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเก็บไปก่อน แต่จริงๆคือไม่ได้ใช้หรอกนะ โอ้โห แทนที่จะมีแอปเปิลทองให้เราคือไม่มีว่ะทุกคน ไม่มีแอปเปิลทองให้เราอ่ะ มี pumpkin seed นะคะทุกคน แต่ที่สำคัญคือมีเพชรตรงนี้ได้ไงก่อน <laughs> โชคดีว่าโชคดีมาก โอเคค่ะทุกคนเพชร3เม็ดนะคะวู้ฮู้มีเพชร3เม็ดแล้วโคตรชิลเลยโอเคขุดทองครับ เราต้องการทองค่ะตอนนี้คือไม่ต้องการอะไรแล้วนะคะ ต้องการทองค่ะได้ทองมา6นะคะ ทุกคนขอกินก่อน มี10ค่ะทุกคนเท่ากับว่าแลกกับ Piglin ได้10ครั้งเหรอ ก็น่าจะได้อยู่ค่ะทุกคนมีทองอีกไหมอะเท่าที่เห็นคือมีแต่ iron น่ะตรงเนี้ย มีแต่ iron เต็มไปหมดเลย อุ้ยนั่นไงทอง มีแต่ iron iron เต็มไปหมดเลยพี่ว่าน่าจะพอนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปหาทองจากในนรกก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสค่ะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มีเพชรนะคะ ทุกคนสำหรับทำ pickaxe ได้นะคะ ทุกคนแต่ว่า ไม่รู้เดี๋ยวขอไปสำรวจข้างบนก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นลาวาทุกคน ถ้าเราจะทำแบบ pickaxe แล้วก็ขุด obsidian ไปเลยก็ยังไม่ได้ทุกคนยังไม่เจอลาวาเลย คือเราแบบยังลงไม่ลึกเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปสำรวจข้างบนก่อนละกันเผื่อว่าจะเจอแบบเขาเรียกว่าเจอเป็นบ่อลาวานะคะ ทุกคนเราจะได้แบบสบายนะคะ ทุกคนใช่ใช้ถังตักลาวาแล้วก็ตักน้ำราดก็จะทำเป็นประตูนรกได้เหมือนกันนะคะโอเคคือตอนนี้ของเยอะมากเลยอะ <laughs> ของเยอะสุดๆไปเลยถือว่าดีค่ะทุกคนรอเผาทองนะรออีกนิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นข้างบนกันละขอกินขนมปังก่อน โชคดีจังเลยทุกคนมาเจอ dungeon ตรงนี้ถือว่าดีอยู่นะเจอเป็นกรง spawn แต่ว่าของไม่ค่อยดีเลยปกติมันจะตอบแบบเป็นแอปเปิลทองอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้ไม่มีเลยอะเสียดายเสียดายเสียดายโอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจข้างบนกันดีกว่าเผื่อว่าจะเจอบ่อลาวานะคะทุกคนถ้าเจอบ่อลาวาก็คือชิลมากค่ะทุกคนเราสามารถทำประตูนรกไปได้เลยนะคะหรือว่าเจอประตูเก่าอ่ะจะดีมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าเจอประตูแบบเศษซากประตูเก่านี่คือโคตรดีอ่ะเพราะว่ามันจะมีทั้งลาวาด้วยใช่ไหมแล้วก็มีแบบเศษ obsidian อยู่ด้วยนะคะทุกคนมันจะชิลมาก
2 hours later.
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยตรงนั้นคือเศษซากประตูปะเฮ้ยใช่ด้วยยาฮู ทุกคนเศษซากประตูนรก เฮ้ยอ๋อมีหมวกทองค่ะทุกคนแล้วก็ที่ขุดทองแล้วก็เศษ iron นั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าได้ใช้อยู่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ มันต้องขุดตรงนี้ทิ้งไปใช่ไหมใช้ iron ขุดได้ปะพี่ว่ามันน่าจะแตกแต่ว่าใช้เวลานานปะถ้าใช้ iron ขุดอะโอ้โห นานเกินว่ะทุกคนโอเคแสดงว่าเราจะต้องใช้เพชรที่เรามี3เม็ดแล้วนะคะทุกคน <laughs> สำหรับทำ pickaxe นะคือแบบเจอ3เม็ดพอดีเป๊ะเลยค่ะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ไม่งั้นอาจจะเอาลาวามาทำเป็นประตูใหม่ก็ได้นะคะทุกคนไม่ต้องไปนั่งขุดเสียเวลาก็ได้นะแต่ว่าพี่คิดว่าถ้าเกิดเอาลาวามาทำใหม่ก็เสียเวลาไหมก็ไม่เสียเวลาว่ะทุกคนน้ำก็อยู่ใกล้ๆเลย คือแบบมันก็ชิลอะแต่ว่าเรามีเพชรอะไม่เป็นไรหรอกใช้เพชรขุดเอาก็ได้ <laughs> ใช้เพชรขุดเอาก็ได้ค่ะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนๆก็แบบว่าเจอเพชรพอดีนะคะทุกคนก็ชิลไปฮะ ตรงนี้ประตูจะได้สวยด้วยค่ะทุกคนขุดทิ้งไปนะคะตรงนี้นี่เราก็ไปตักน้ำตรงนี้มาค่ะ แล้วก็ราดไปเลยค่ะทุกคน <laughs> ก็แบบชิลๆค่ะทุกคนขุด obsidian ไปวางเองเลยจบๆฮะ <laughs> แต่จริงๆถ้าใช้วิธีน้ำแล้วก็ลาวาน่าจะไวกว่านะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรฮะแบบนี้ก็ชิลอยู่โหลงไปเก็บยังไงเนี่ยเจ็บก็เจ็บ อ๋อโอ๊ยโอ๊ย เจ็บจะตายโอเคเผาอาหารก่อนโอเคน่าจะได้แล้วค่ะทุกคนน่าจะได้แล้วตึงตึง แค่นี้เราก็ได้ประตูนรกแล้วค่ะทุกคนถึงจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะทุกคนต่อไปเราก็มาคราฟไฟแช็กกันดีกว่านะคะนี่ได้ไฟแช็กละจุดประตูนรกกันเลยดีกว่าค่ะนี่โอ้โห ประตูนรกเราพร้อมเดินทางแล้วล่ะ พร้อมเดินทางแต่ว่าพี่ยังไม่พร้อม <laughs> พี่ขอโดของในนี้ก่อนเป็นหมวกทองนะคะเอาไปใช้ก็ได้นะคะทุกคน ต้องใส่ด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว Piglin จะตบเรานะคะทุกคน <laughs> Protection 3 กับอันนี้ใช้ Protection 3 แล้วกัน ใส่หน่อยละกันค่ะ เดี๋ยว Piglin จะตบเรานะคะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ ไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ลงนรกกันดีกว่า ไปแล้วนะ ว้าวโหมาถึงก็เจอแบบว่าเศษทองเลยอ่ะโอ้ยมี Piglin อยู่ข้างล่างด้วยค่ะทุกคน ดีมากเลย เดี๋ยวขอกินเนื้อซอมบี้ก่อน Piglin จ๋า ฉันมีของมาแลกนะ เอาไปสิ ขอของดีๆ ของโหดๆหน่อยนะ ให้อะไรอ่ะ อู้ ทุกคน ที่ขุดทิ้งเลย ทิ้งที่ขุดเพชรเลย เป็นที่ขุด Netherite Pickaxe นะคะทุกคน ขุดเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน โห ของ OP จริงด้วยดูดิ ดูขุดดิ ขุดโคตรเร็ว ว้าวมีให้อีก มีให้อีก มีให้แบบเยอะมาก มีทองมาแลกแบบเต็มโควต้าสุดๆเลยนะคะหุ้ย ธนูค่ะทุกคน เป็นธนูแบบว่า infinity ด้วยนะคะ ซึ่งโชคดีพอดีเรามีลูกธนูนะคะทุกคนชิลมาก เราสามารถที่จะยิงได้เลยนะคะ แบบว่า power x เลยนะคะทุกคน ยิงได้นะทุกคน แต่อย่าไปยิงโดน <laughs> pig ซอมบี้เดี๋ยวมาจัดการเราแทนนะคะทุกคน <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่ดีค่ะทุกคน ไปครับแลกของต่อครับโอ้โห Piglin trade ของ OP จริงๆด้วยค่ะทุกคนของ OP มากๆเลยนะอู้กางเกง Netherite ค่ะทุกคน ใส่เลยละกัน มีอีกค่ะมีอีกค่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ อุ๊ย ขวานค่ะทุกคน เป็นขวาน Netherite Axe อีกแล้วนะคะ โอ้โห Fortune X นะคะทุกคน แล้วขุดเร็ว X ด้วยนะคะโอ้เอาไปอีกค่ะ หนูมีทองมาให้เยอะมากเลยค่ะ <laughs> หนูมีทองมาให้แบบแลกเยอะมากๆเลย ว้าว pickaxe อีกแล้วของเดิมนะนี่ ของเดิมนะนี่ อุ๊ย รองเท้าค่ะทุกคน รองเท้า Netherite Boot โหใส่เลย อ้าวแลกอีกค่ะ คือวันนี้ก็คือแบบแลกอย่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> เฮ้ย เปลี่ยนคนได้นะ เขามีหลายคนเลยอ่ะอุ้ย ให้ bedrock มาเหรอ โห 64 บล็อกเลยค่ะทุกคน เฮ้ย ไปแลกตัวข้างบนแล้วกันไปเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวบ้าง ตัวนี้อาจจะแบบให้ของไม่ OP สุดก็ได้ ไปแลกอีกตัวก็ได้ ไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ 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 สวัสดีค่ะ มีของมาแลก แล้วไปยืนทำไมกันตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ไหน ได้อะไรอะดูดิ อุ้ยอุ้ยทุกคน Ender Pearl Ender Pearl เขาให้ Ender Pearl มา 16 ค่ะทุกคน Ender Pearl ให้มา 16 เลย ไหนตัวนี้ดูดิ มา 2 ตัวเลย ขอแลกทั้ง2คน ขวาน อุ้ยเสื้อ <laughs> เมื่อกี้ได้ขวานมาอีกแล้วเหรอ ได้ขวานไปแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ได้เสื้อ Netherite มาค่ะ ใส่เลยยูฮูโหดมาก แลกอีก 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 เฮ้ย มันขโมยเสื้อพี่ไปใส่ <laughs> มันขโมยเสื้อพี่ไปใส่ เฮ้ย เอ้า มันขโมยกางเกงไปใส่ด้วย เจ้าตัวนี้คือแบบโหดมากดูดิใส่ชุดแบบชุดเต็มเลยอ่ะ ขอโยนมาทางนี้อย่าโยนให้กันเองดิอย่าอมของดิห้ามอมของนะ รองเท้าเราต้องเก็บค่ะทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโหดกว่าเรานะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันจะโหดกว่าเราไหนดูดิมีของแค่นี้เหรอวู้ แอปเปิลทองอ่ะโอ้โหเมื่อกี้มันขโมยไปหรือเปล่า มันดูแอปเปิลทองว่ะทุกคน แล้วมันก็โยนอะไรทิ้งมามันแค่ดูหรือมันเอาไปกินน่ะเฮ้ยแอปเปิลทอง enchant เลยนะเดี๋ยวได้มา15ลูกเลยค่ะทุกคนขอทิ้งของก่อนของที่เราจะไม่ได้ใช้นะคะรอบนี้จะให้อะไร ให้กล่องเก็บของมา เฮ้ย ตีเขาทำไมอ่ะเขาก็แค่เปิดกล่องเก็บของเองอะไรอ่ะงงอ่ะมันตีทำไมก่อนมันตีทำไมก่อนมันตีทำไมก่อนทุกคนแค่เปิดกล่องเองอ่ะเปิดกล่องไม่ได้หรอเขาเปิดกล่องไม่ได้หรอเขาไม่อยากจะทำร้ายเตงนะ นี่แน่นี่แน่ อะไรแค่เปิดกล่องเอง เฮ้ยเอ้ยอ๋อนี่ไงมันงุ้งยิบแอปเปิลทองของเราไปนี่หว่าทุกคน <laughs> มันงุ้งยิบแอปเปิลทองเราไปอะไรวะทุกคนแค่เปิดกล่องแค่เนี้ยคือแบบมันไม่ชอบเลยหรอ <laughs> เพิ่งรู้เหมือนกัน โอ้ยเอ้าใครตายอ่ะอ๋อเจ้าตัวเล็กมันไปไหนแล้วเราต้องไปหาตัวอื่นแล้วเนี่ยโอ้โหแลกของไม่ได้แล้วอ่ะมันมาโจมตีเราหมดเลยอ่ะเจ้าหนูอ่ะเจ้าหนูแลกของได้ป่ะเจ้าหนูแลกของได้มั้ยอ่ะไม่ได้หนูเป็นเด็กอยู่หนูเป็นเด็กอยู่แลกไม่ได้ <laughs> หนูเป็นเด็กอยู่แลกไม่ได้หรอ เราหมดแล้วทุกคนเราหมดทองแล้วนะโควต้าทองเราหมดแล้วนะเนี่ยดาบขอดาบหน่อยได้ไหมรองเท้าอีกแล้วอ้าวอีหนู ขโมยรองเท้าพี่ไปใส่อย่างนี้ได้ยังไงอีหนูอยากเอาอันนี้ไหมล่ะ <laughs> อีหนูอีหนูพี่ให้อีหนูอีหนูมานี่เร็วมาใส่เสื้อหน่อยเร็วเฮ้ยหนูมันวิ่งเร็วมากเลยทุกคนอีเด็กนี่เด็กมันวิ่งเร็วมากเลยนะไปใส่เสื้อสิเอ้าบอกให้ใส่เสื้อนี่มีเสื้อให้ใส่ลงมาใส่เสื้อก่อนเนี่ยเสื้อเนี่ยยิงยิงนะยิง ยิงนะคนเราอ่ะเอาเสื้อไปใส่อุ้ยใส่แล้วใส่เสื้อแล้วทุกคนรองเท้าใส่แล้วเสื้อใส่แล้วโหโหดมากเลยนะบอกเลยว่าเจ้าหนูตัวนี้มันโหดมากเลยเนี่ยเพราะว่าชุดมันแบบป้องกันนะทุกคนตอนนี้ที่ยังไม่ drop ก็คือน่าจะเป็นหมวกนะคะยังไม่เห็นหมวกเลยแล้วก็ดาบนะคะทุกคนเป็นดาบ netherite นะยังไม่เจอเลยว่ะทุกคนคิดว่าน่าจะมีนะน่าจะมีแต่ว่าพี่ขี้เกียจแลกแล้วค่ะทุกคนก็โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ Piglin Tech ของ OP นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นของที่โหดใช้ได้เลยนะคะทุกคนมีกระทั่งแบบว่าแอปเปิลทอง enchant นะคะทุกคนแล้วก็ที่ขุด netherite แบบโหดมากๆนะคะมีธนูโหดมากค่ะทุกคนมีขวานนะคะแล้วก็มีพวกชุด netherite แบบ enchant แบบโหดมากๆเลยนะคะทุกคนมีแอปเปิลทองธรรมดาด้วยนะแล้วก็ยังมี drop bedrock ด้วยนะคะทุกคนแบบมันโคตรโหดเลยอ่ะทุกคนก็คือแบบว่า ถ้าไป trade กับ Piglin ธรรมดานะคะ ก็ไม่ได้ของแบบนี้แน่นอนเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ